ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา
ครับครับสวัสดีพี่น้องเอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดี
นำหินมาจากภูนั่นแหละ
ครับมื้อนี้มาตามลาวพัฒนานะครับให้พี่น้องเอฟ
หลวงปู่หลวงตาผู้ห่มเหลืองนั่นแหละ
ซีเฮาคือเก่านะครับ
มอบให้
เอาเกือบบ่ทันพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี ปูมากกวนนะครับ
เป็นกายสิทธิ์
ตั้งกล้องเกือบบ่ทัน
มอบให้ หินวิเศษ ก็มอบให้ มีแต่คนจะไปขุดเอาลูกแก้วว่างั้นโอ้ยมาเมื่อคืนเขาจะขุดลูกแก้วตัวนั้น มันเป็นคืนวันพระนู่นแล้ว
อยู่ไสปู
อยู่ที่ว่านี่แหละมันมีลูก
อื
อืม
แก้วออกเสด็จออก
ม
หน้าผาเป็นถ้ำนะ
ครับ
เขาเลยจะเวียนไปเอาลูกแก้วนะเข้าใจบ่นี่
ครับ
เออเขาเห็นลูกแก้วลอยใหญ่ขนาดนี้นี่นี่เขาเลยเพี้ยนหมอทำก็พาพระไปพาคนไปจะไปเอา
โอ้
เอาพี่น้องเอฟ
ลูกแก้วลูกนี้เนี่ย
ซีปริศนาตัวเลขนะครับปริศนาธรรมปู
อ่า นี่ ลูกแก้วนี่นี่นี่ลูกแก้ว อืม
หนูซ้ำหมกสม
อืม ก็เลยบอกว่า อันนี้ไปบ่เอา บอกให้ลูกเต้าหลานเหลนไปนำอยู่บ่บ่เอา ถ้าจะให้ก็ขอนี่แหละ ขอแก้วอยู่แก้วแก้วสารพัดนึก คือเลขเนาะ
ครับ
ครับ
อืมไปขอเลขกับ ปู่ยักษ์ อยู่นั่นนะ อืม ยักษ์อะไรยักษ์กุมพันธ์อยู่นั่น อืม แล้วก็เจ้าแม่สุมนทาสินชัย อยู่นั่นเนี่ย
โอ้ปู่ไปมื้อนี้มันว่าไปขึ้นไปพุ่น
ไปมือนี่ใหม่ๆนี่แหละเลยนำลงมานี่
ครับ โอ้
นำมาเลยจะมาบอกข่าวสารอยู่
เอา
บอกข่าวสารอยู่
เด็กเล่าแม่นๆเด้อปู่เอ้ย
บอกข่าวสาร
ลาวพัฒนา
ขอเลขเล่าเด้อปูวันจันทร์ที่สิบเอ็ดปู
จะเอาเลขลาวบอกฟังเออลือที่นี่
ครับ ครับปู
โอ้ปู่เรื่องมันแม่น
อืม
ครับ
ฟังปูอือลือ
นิมนต์เด้อปู่มาหรือยังเนาะปู่
น้องสมพี่น้องมาเบิ่งเด้อ ปริศนา
ปู่อันลูกกลมๆนี่มาติปู่ มาก่อนหมู่เลยบ่ปู่
ตักกัน มาจังเลยเนาะบัดตีว่าเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
มาแห้งติปู่
เลยล่ะ ศูนย์ห้าบ่ <coughs> มากลมๆ
โอ้
เลขมันเลขเก่าบ่เมื่อกี้นี่มัน
เก้าหรือหกปู่
เก้าเก้า
เก้า
โอ้เก้า เอาเลขเก้าซะก่อนล่ะ
อันอยู่มือปู่นี่ เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ห้า ศูนย์ ห้า เห็นว่าผู้เก้าศูนย์ห้า แม่นพี่น้อง
อืม ครับ โอ้มาอย่างเด้อพี่น้องซี่ ครับปริศนาธรรมนะครับของปู่ ปู่เลือเด้อพี่น้องซี่ เพิ่นอยู่ฝั่งแม่น้ำโขงนะครับเพิ่นมาบอกฮอดถึงที่ อยู่วังจอกหลอกครับพี่น้องซี่เข้าตลอดเด้อครับพี่น้องซี่ เอาขึ้นอยู่กับโชควาสนาเฮาพี่น้องซี่ รอฟังเบิ่งปู่อีกเทื่อหนึงนะครับ
ตอนนี้ตัดเลนน้ำมันบ่ปูศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าเก้าห้าไปจังซี่บ่ปู
ปูอันอันกลมๆอยู่อยู่อยู่เครื่องหรืออยู่กลางปูอยู่ โอ้ อันกลมๆอยู่
โอ้ศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้า
ครับ
เก้าศูนย์ห้า เก้าเนี่ยเก้าศูนย์ห้า
ครับปู โอ
เก้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า
้เก้าห้าศูนย์
เก้าเก้าห้าศูนย์
เก้าเก้าห้าศูนย์
โอ้
โอ้ยลูกหลานกับปึกอยู่เด้อปู เอาเก้าเก้าห้าศูนย์บัดนี้ได้จ้าแจ้งแล้ว โอ้มาแห้งเด้อปู
เอาไปขยายดูเจ้าบัน จับเอาตัว
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
มันก็เขียนเอาตั้งที่เดี๋ยวบ่ได้ตัด
แม่นบ่ปูจั่งซี้
เป็นอย่างนี้ดิ
ครับ เก้าเก้าห้าศูนย์
อืม อ่าอ้าวง่ายอยู่เนาะ
ครับ
อืม เก้าเก้าห้าศูนย์
ครับ
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ลูกกลมๆก็มีความหมายมีความหมายถูกตัวเนาะพ่อแต้ม
แม่น
ปูมาแห้งอีหลีรอบนี้ รู้สึกว่าชัดเจนกว่าทุกเที่ยว ทุกเที่ยวเรายังเป็นคุ้มๆเครือๆอยู่ เอาปูนั่งเบิ่งอีกอยู่พี่น้อง เอฟ ซี วันจันทร์นี่มาคักแท้ติปู
มาแท้เลย
อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี
มันมีแต่ว่าจะขยับตัวหนึ่งก็จบเลย
อืม
อืม
ขยับตัวเดียวจบเลย
ครับปู ขยับตัวเดียวโหลดจบเลยติปู
บัดนี้เราสิสับนั่นเลย
ของงวดที่แล้วนี่โอ้ยปูก็มาคักหกเนาะปูบอกหกยืนหก
อืมหกกับแปดเนาะ
แม่นมาเข้าเบิด
แม่นบ่
แปดก็มาหกก็มา
ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นหลักเลย ยังไงก็บ่พ้นเก้าเนอะ
ครับปู เก้าศูนย์นั่นนะอาจารย์
บ่พ้นเก้าหน่อยจะทิ้งเก้า
ครับปู
อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ปู ตัวแห้งๆที่สุดก็คือเก่าบ่ปู
เก้า
ตัวกลมๆเนี่ยปูมาแห้งบ่
อยู่มันอยู่
โอ้อยู่
สมีบ่
สู้เก้าบ่ได้เก้าเก้านี่ มากว่า
เก้าห้าเก้าศูนย์
เอาตัวนี้แล้วเนาะ เก่าๆเด้
เก้าเก้านำบ่
เก่าๆนี่
แต่ยังไงอย่าทิ้งเก้าเนอะ
ครับ
แล้วว่าเขาจะไปเอาลูกแก้วเรา
โอ
อืม
อยู่นี่ที่ไปมา
้ ยี่หม่องปู
ที่ว่าขึ้นไปเนี่ย
มานะ ครับ
ผู้ใดอยากได้ก็ขึ้นไปเอาเลยวันพระเนอะ
โอ้ยบ่กล้าไปเอาเด้อปู แก้ว
นั่นแหละที่เขาขึ้นไปวันนั้นมันเป็นสองอย่างหนึ่งเขาจะไปเอาลูกแก้วสองเขาจะไปเอาเหล็กนำ
อืมครับ
เนาะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ครับ
เอาฝากไว้งั้นนะเลขถูก
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนานะครับปู ให้เป็นตัวเลขปริศนา ปริศนาธรรมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปลออกมาแล้วปูก็แปลให้พร้อมนะครับ มาแรงก็คือเก่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก้ามาแรงนะครับ ส่วนเลขสี่ตัวนะครับมีโอกาสเบิ้ลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาก็มีเก่าๆนะครับเก้าเก้าห้าศูนย์เก้าห้า เก้าศูนย์ห้า ศูนย์อยู่ตำแหน่งเครื่องเครื่องกลางๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ทางช่องก็มาจับคู่ให้พี่น้องเฮาก็มีเก้าห้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เก้าเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าปูบอก ให้จับสี่คู่นะครับส่วนเลขถูกกับแปดสามเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี
แต่ว่าจะอย่าทิ้งเก้าใครมีในใจอะไรก็ได้ <coughs> แต่มีในใจก็เอาไปใส่กันเลยไปนี่อืม
ครับ
มันจะออกมุมน้ำเงินหรือมุมแดงก็รู้จักวันพรุ่งนี้เนี่ย แต่ยังไงก็รับรองมาตามสายตาเลยเก้านี่แต่ว่ามันจะมาในตำแหน่งไหน
อ๋อขอตะวันให้มาเนาะปู
อืม ฮะ
ขอตะวันให้มาอยู่ในหลัก
มาเก้า
ครับ
มามันจะไปติดตำแหน่งไหน
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันปูมานี่
เออ เออ มา แต่ว่า
แม่นเหมือนเดิมนะครับปู
เราจะเอาอะไรใส่ที่มันจะชัวร์ๆเลยอีกตัวหนึ่งใส่เก้าเลย
ครับ ครับ เอาตามที่ปูให้นี่แล้วปูปูเลือตัวเป็นผู้ให้แม่นๆเนาะพ่อแต้มเนาะ
เออก็เคยแม่นอยู่ของเราเนาะ
ปูเลือก็ฟังเล่าบ่แม่นบ่ปูปูเพิ่นอยู่นำคงนั่น
อืมฝั่งลาว กึ่งกลาง
ครับ
ไทยก็ได้ลาวก็ได้
นั่นเพิ่น
ปูลือนี่
ปูเลือนี่ตามที่ทางช่องมานำตามน้ำปูนี่ เข้ามาตลอดเด้อปูปูเลือ
ถือว่าอยู่เลยเนาะ
ครับเอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจออีกรอบนึงครับ เอารอบนี้นะครับ ให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันเด้อลาวพัฒนาปู่ฤาษีนะครับ
ติดตามไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปแน่ให้กำลังใจ
ครับ เอา
ให้กำลังใจทางช่องเนาะ
ครับปู่ เอาปู่อวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซีนะ
อ้าว ขอให้ เทวดา สุกเลขของผู้ข้านี่ถูกของเลขลาวก่อนนะ
ครับ
สุกไปฝั่งลาวนู่นแหละ
ครับปู่
ให้ออกเลขลาวนี่ให้เห็นภายใน เลขของผู้ข้าอย่างน้อยก็ให้มีสามตัวติดภายในนั้น
ครับปู่
อืมสองตัวนี่คิดว่าอยู่ละ
ครับปู่
แต่สามตัวนี่ก็ขอให้สุกใส่แน่ ก็ขอให้เทพบุตรเทวดาผู้หูแก้วตาทิพย์นะปู่อือลือก็ดีขอให้ ช่วยเหลือลูกหลานในช่องในคลิปในไลฟ์ ทุกตัวอักษรเนะด้วยกายวาจาใจ ด้วยพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเนะขอหลวงปู่อือลือนี่ จงเอาเลขผู้ข้าอยู่ อยู่ปังเลยนะอ้าวสา
ครับสาธุครับปู่
ธุ